ไม้ดองไก่นะคะหน่อไม้ดองเปรี้ยวนิดๆรสชาติเข้มข้นอร่อยมากค่ะ ต้องลองนะคะค่ะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
อืม อือหือ
อร่อยครับอร่อย
คุณหนากำลังจะ
มีน้ำจิ้ม
นี่นะคะ อันนี้คือเสือร้องไห้นะคะ
เสือร้องไห้ค่ะ
นี่ค่ะน้ำจิ้มสุดยอดเลยค่ะคุณหนาคุณหนาเชิญเลยค่ะอื้อหือ เป็นไงบ้างคะคุณหนา
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยสุดยอดเลยนะคะ
อร่อยจนพูดไม่ถูก
คุณหนาคะอันนี้ผักของสาคูนะคะ อืม
อืม เป็นไงครับ อืม
อร่อยมากครับ
มันยังมันรู้สึกยังไง มัน
อร่อยคือยังไงครับ มันนุ่มมัน
นัวมันอะไร
มันหอมมันยังไงครับ มันนุ่มหอมเลยครับ
ขบขบดุนดุนแล้วเป็นไง
มันมันยิ่ง มันยิ่งหวานครับผม
อ๋อ